อีกหนึ่งจุดที่ยังคงหวาดผวาหาคำอธิบายไม่ได้ ก็คือในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนก่อนหน้านี้ก็ร้องให้หมอปลามาช่วย ว่าผีมันหยิบหินแล้วก็ปาหินใส่บ้านของคน ปรากฏว่าล่าสุดนั้นยังคงได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าผีปาหินยังคงออกอาละวาดครับ
ช่วยปุ๊
เร็วๆนะ
ถอยถอยถอย เร็ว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 
ทำอะไรกันขนาดนี้แล้วทำไมทำกันอย่างนี้แล้วเล่นจะไม่ให้กันอยู่เลยหรือ
มีอะไรก็น่าจะบอกกันดีๆเนาะ
ทำกันแรงเกินไปอย่างเงี้ย ดีเสื้อพละมึงก็ไม่ได้ใส่ไปหรอก
หมอปลามาช่วยเราด้วย บ้านเขาเขียวหมู่7นครสวรรค์
เนี่ยก็มารวมตัวกันอยากให้หมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยดูหน่อยเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่บ้านเขาเขียวหมู่7ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองของจังหวัดนครสวรรค์นะครับบอกว่าเดือดร้อนจากไอ้สิ่งลี้ลับหามือใครดมไม่ได้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นผีนี่แหละปาหินอาละวาดทุกค่ำคืนไม่ได้หลับได้นอนนะครับข้าวของเครื่องใช้เสียหายหมดแล้วบางคืนเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะให้อยู่ยังไงไฟปริศนาจู่ๆมันก็ลุกไหม้ขึ้นมาชาวบ้านเจอเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้มานาน2 เดือนเต็มๆตอนนี้ทนไม่ไหวต้องออกมาอัดคลิปร้องหมอปลาว่าถ้าเกิดไม่มีธุระที่ไหนเนี่ยแวะไปที่นครสวรรค์หน่อยไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปคงต้องย้อนกลับไป2 เดือนก่อนเลยครับคุณยายทุเรียนสิงห์แพรนะครับอายุ70 ปีเข้าไปแล้วยายเก็บของเก่าขายเก็บถุงใส่พระเครื่องแล้วในนั้นมีพระเครื่อง4 องค์เมื่อวานนี้ยังถามกันอยู่เลยว่าของแบบนี้ใครเอามาทิ้งกันมันไม่ใช่ของที่ชำรุดเสียหายนะเหมือนใครทำตกเอาไว้หรือเปล่านะครับเปิดถุงออกมาดูเจอหลวงพ่อคูณแล้วก็อีก3 องค์เนี่ยไม่มีใครรู้จักครับว่าเป็นหลวงพ่อวัดไหนเก็บกลับเอามาที่บ้านคืนแรกไม่เป็นไรคืนต่อไปโป้งปั้งหินปาเข้ามามาจากไหนก็ไม่รู้มาเป็นประจำทุกคืนตั้งแต่เวลา4 ทุ่มแล้วปาโป้งป้างแบบนี้จนถึงเช้าถามหน่อยว่าถ้าเป็นคนน่ะสมมุตินะถ้าเป็นคนน่ะ ใครมันจะมานั่งปาหินตั้งแต่4 ทุ่มถึงตอนรุ่งเช้า
โอ้ตั้งหลายชั่วโมง
มันหลายชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันเลยนะครับแล้วหินมีหลายขนาดนะครับเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเก็บได้ตั้งแต่ขนาดเท่าหัวเด็กอะคุณผู้ชมไปจนถึงเม็ดเล็กๆก้อนเล็กๆที่มันเคลื่องเข้ามาแล้ววันหนึ่งนะครับหลานชายวัย15 ปีทนไม่ไหวออกไปท้าทายด่าผีหน้าบ้านเลยว่าถ้ามึงเป็นผีจริงไปผุดไปขอให้มึงไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็แช่งผีซะเลยหลังจากนั้นอยู่ดีๆพรึบไฟลุกขึ้นมาทันทีเลยนะครับไหม้ชุดนักเรียน ไปทั้งหมด5 ชุดด้วยกันโชคดีที่เห็นก่อนก็เลยดับไฟทันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หมู่บ้านไหนที่ไปจับถุงพระเครื่องพอตกกลางคืนบ้านทุกหลังที่เจอจะกลายเป็นผู้ประสบภัยทันทีเจอผีปาหินแบบเดียวกันหมดชาวบ้านถึงขั้นว่าอัดเสียงเอาไว้เป็นหลักฐานเลยช่วงที่หินเนี่ยปาใส่หลังคา เหมือนกับว่าได้ยินเสียงเต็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 ง
ดนตรีไทยเหรอ
ดนตรีไทยมาครบเลยนะครับชวนหลอนเข้าไปอีกตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วเอาถุงพระเครื่องที่ยายทุเรียนเขาเก็บได้ไปมอบให้กับวัดที่วัดเกตคีรีเป็นวัดในหมู่บ้านนะครับแต่ว่าเอาถุงพระไปฝากวัดก็แล้วผีมันยังไม่หยุดอาละวาดฮะยังปาหินใส่บ้านทุกคืนไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านกำนันร้อนไปถึงนู่นนายกอบต.ช่วยตรวจสอบก็แล้วจัดทำบุญให้ก็แล้วจัดพิธีปัดเป่ารังควานก็แล้วแต่ผีพวกนี้มันก็เลยยังออกอาละวาดสุดท้ายชาวบ้านบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงวอนหน่อยเถอะหมอปลาหมอปลาคือที่พึ่งสุดท้ายมาช่วยหน่อยล่าสุดหมอปลารับปากเรียบร้อยแล้วครับหมอปลาบอกว่าจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ วันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้
พรุ่งนี้เหรอฮะ
พรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์นะครับหมอปลาบอกผีเหรอเดี๋ยวมึงเจอกูแต่ถ้าไม่ใช่ผีหรือเป็นคนไปกลั่นแกล้งเป็นผีถ้าจับได้เมื่อไหร่เจอดีแน่นอนฟังหมอปลาหน่อยครับ
แล้วก็ฝากถึงผีนะถ้าเป็นผีจริงนะ เดี๋ยววันจันทร์ ผี มึงเจอกูแน่ถ้าเป็นพวกมึงจริงๆนะ แต่ถ้าไม่ใช่ผี ก็ฝากถึงมนุษย์ ที่แอบอ้างเป็นผีเนี่ยที่ชอบไปกลั่นแกล้งเนี่ย ถ้าจับได้ เจอดีแน่นอน แต่อยากให้ชาวบ้านไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอย่าไปทำพิธีอะไรให้มันเสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ วันจันทร์รู้กัน ผีเจอดีคนก็เจอดีเพราะถ้ามึงเล่นวิธีแบบนี้ มันไม่ดีสำหรับคนที่เขามี
อ้าวหมอปลาบอกว่าวันอาทิตย์รออีกวันหนึ่งก่อนเดี๋ยววันจันทร์คือวันที่
ไปวันไหนแน่เนี่ย
8 นะ
ค่ะ
หมอปลาจะลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่เองก็ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเกิดจากสิ่งลี้ลับนี่แหละอธิบายไม่ได้เพราะว่าจับมือใครดมก็ไม่ได้มันปาทั้งคืนแบบนี้แต่บางส่วนก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะเป็นฝีมือของผีมันน่าจะเป็นฝีมือของคนมากกว่าเพราะว่าไม่เชื่อว่าผีที่ไหนมันจะยกหินก้อนใหญ่ๆมาขว้างใส่บ้านคนทั้งคืนได้ครับ
คนที่ไหนมันจะมารัวทำอย่างนี้
ก็นั่นน่ะสิแล้วมัน
แล้วบ้านได้โดนกันทั้งหมู่บ้านเลยนะ
บ้านไหนไปจับถุงพระโดนหมดเขาก็เลย ตอบไม่ได้ว่าเอ้ยถ้าเป็นคนน่ะมันจะรู้ได้ไงว่าหมู่บ้านไหนมีคนมาจับถุงพระบ้าง
แล้วคนจะรวมตัวกันมาโอ้เราโดนหลอก
อ้าว
เหมือน
จับถุงพระแล้วผีไม่กลัวพระเหรอพี่บอล
ก็ไม่รู้ว่าถุงพระเนี่ยมันมาจากไหนมันไม่มีที่มาที่ไปไง
อืม
สนุกกับฟีเจอร์ Poll and Vote แจกรางวัลใหญ่ตลอดปี 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย